โอเค สวัสดีครับ ผม NAKSIT RIDER CLUB นะฮะ วันนี้ก็มีรถ 2 รุ่นนะฮะที่จะมาเปรียบเทียบกันนะครับว่า ใครเหมาะที่จะใช้กับรุ่นไหนนะครับ แล้วก็บุคลิกนะครับ การใช้ชีวิตประจำวันนะครับ เหมาะกับรุ่นไหนนะครับ ก็มีคำถามเข้ามานะครับ ประมาณ 3-4 คำถามนะครับว่าระหว่าง Ninja 650 กับ Ninja 400 เนี่ย ต่างกันอยู่ 100,000 บาทนะครับ 100,000 บาทถ้วนนะครับ ราคาต่างกันจริงๆก็คือ 150,000 บาทนะครับ มาเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าสำหรับการใช้ชีวิตแบบนี้เหมาะกับ Ninja 400 การใช้ชีวิตแบบนี้เหมาะกับ Ninja 650 นะครับ วันนี้ก็จะมาเปรียบเทียบโดย อิงจากประสบการณ์นะครับที่ผม เคยเล่นรถมานะครับ แล้วก็เคยสัมผัสมาระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าผมต้องบอกก่อนนะครับ ผมไม่เคยขี่ Ninja 650 ตัว 2020 นะฮะ แต่ว่าตัว 400 เนี่ยเคยขี่มาแล้วนะครับ ก็มาเริ่มกันที่ Ninja 400 เลยนะครับ ตัว Ninja 400 เองเนี่ยเหมาะกับคนที่ใช้ชีวิตประจำวันนะครับทำงาน 6 วันนะครับ ใช้ชีวิตในเมืองเป็นหลักนะครับ มันคล่องตัวกว่านะครับ ก็มีเรื่องของ น้ำหนักที่มันเบากว่านะครับ แล้วก็ด้านรูปลักษณ์หน้าตาเนี่ยก็แทบจะเหมือนกันกับ 650 เลยนะครับ ผมต้องบอกว่าเจเนอเรชันใหม่ๆที่ออกมาของ KAWASAKI ที่เป็น รถสปอร์ตนะครับ sport touring แบบ Ninja เนี่ยนะครับ ก็จะคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าไม่รวมถึงตระกูลที่เป็น ZX นะฮะ ZX ก็คือจะเป็น super sport ไปนะครับ ตัวนี้ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันนะครับ ด้านสมรรถนะแล้วก็สเปคอะไรที่ให้มาก็คล้ายๆกันนะครับ แต่จะต่างกันที่ CC แค่นั้นเองนะครับ CC ที่ได้มาเนี่ยของ 400 เนี่ย เพียงพอต่อการออกทริปไกลๆเลยนะครับ300ถึง400 กิโลเนี่ยไปได้สบายๆนะครับ 650 ก็ไปได้สบายอยู่แล้วอันนี้ไม่ห่วงนะครับ แต่นี้ สำหรับคนที่ต้องการจะใช้ในเมืองนะครับ ผมก็แนะนำเป็น Ninja 400 นะครับ เพราะว่าการใช้ในเมืองเนี่ยเราไม่ต้องการเน้นแรงม้าที่มันมากนะครับ เราต้องการแรงบิดที่แบบว่าไปได้แบบรวดเร็วนะครับ แล้วก็ไปได้ง่ายนะครับ มุดซอกแซกได้ง่ายอย่างเงี้ยครับ เพราะการใช้ในเมืองเนี่ยค่อนข้างจะมี การใช้ความเร็วที่ไม่ได้เป็นความเร็วสูงมากนะครับ ถามว่ามันออกทริปอะไรไม่ออกได้นะครับ ก็ไปได้นะครับ แต่สิ่งที่จะได้มาหลักๆเลยก็คือเรื่องของค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษานะครับ แล้วก็เรื่องของ อัตราการกินน้ำมันนะครับ ซึ่งอัตราการกินน้ำมันเนี่ยถ้าใช้ในเมืองเนี่ยเห็นผลแน่นอนนะครับ ระหว่าง 650 กับ 400 เนี่ย 400 จะประหยัดกว่าแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับ ผมสอบถามจากเพื่อนๆที่ขี่มานะครับ ก็มีการ ลด CC ลงมานะครับ ด้วยพฤติกรรมการขับรถนะครับ ไม่ใช่พฤติกรรมการขับรถนะครับ ก็คือ พฤติกรรมการใช้ชีวิตประจำวันของเขานะครับ ที่มัน ส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ในเมืองใช้ชีวิตเป็นประจำเลยนะครับ เทียบกับรถไซส์ใหญ่ๆเนี่ย ไซส์ใหญ่จริงๆเขาจะไปออกทริปหรือว่าไปทำอย่างอื่นนะครับ ถามว่าขี่ในเมืองได้ไหมมันก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าคือมีเงินเติมน้ำมันรวยมากเนี่ยก็คือ ไม่ได้ห้ามนะครับ ตัวนั้นก็ไปได้สบายๆนะฮะ แต่ว่าสำหรับคนที่ซื้อมาใช้เพื่อความคุ้มค่า แล้วก็อยากไปออกทริปกับเพื่อนๆบ้างนะครับ ก็คือพูดถึงระดับคนทั่วไปนะครับ ใช้เนี่ยผมว่า 400 เนี่ยมันก็เหลือเฟือนะครับสำหรับการใช้งานแล้วก็การออกทริปนะครับ ในการยืนพื้นที่ 130-140 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยสบายๆนะครับไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ ก็ อาจจะมีกลุ่มที่ไปเร็วกว่านี้นะครับถ้าไปเร็วกว่านี้มันก็จะเป็นกลุ่มที่ เป็น mid high นะครับ mid high เช่นพวก Z900 หรือว่าเป็นพวก MT-09 ขึ้นไปนะครับ400เนี่ยก็ถือว่า อยู่ระดับ มันอยู่ระดับ low mid นะครับก็ขึ้นมากลางๆหน่อยนะครับแต่ยังไม่ถึง mid แบบ ตัวที่เป็น650นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกหนึ่งเลยนะครับเหตุผลที่ผมต้องเอามาเปรียบเทียบวันนี้เพราะว่ามันมีสรีระสเปคอะไรคล้ายๆกันนะครับ ข้อแตกต่างที่ได้นะครับแน่นอนนะ650มันก็ต้องหล่อกว่า400อยู่ในเรื่องของ ดิสเบรกคู่ด้านหน้านะครับเรื่องของท่อไอเสียที่ออกล่างนะครับอันนี้แล้วแต่คนชอบนะครับบางคนก็ชอบออกข้างมากกว่านะครับ แล้วก็เรื่อง เทคโนโลยีต่างๆอาจจะมีเพิ่มมามากกว่ากันนิดนึงนะครับนิดนึงจริงๆ กับ 100,000 บาทนะครับแลกกับ CC ที่เยอะกว่านะครับแล้วก็ การใช้งานของคนจะไม่เหมือนกันนะครับ สำหรับคนที่ใช้ชีวิตประจำวันนะครับเน้นใช้ในเมืองเป็นหลักนะครับใช้รถประจำเลยนะครับผมแนะนำเป็น400นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น650นะครับถ้าเป็น650นะครับ650เนี่ยจะเหมาะกับคนประเภทไหนนะครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมเคยแกะสเปคตัว400ไปแล้วเรียบร้อยนะครับก็เรามาดูราคากันก่อนนะครับก็อยู่ 200,000 ต้นๆหรือ 200,000 กลางๆนะครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็ส่วนของ650เนี่ยเราจะกระโดดเลยนะฮะก็เพิ่มขึ้นมาอีก100,000นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับอันนี้ก็จะเป็นตระกูลนินจานะครับ เอาปีที่เป็น 2020 เลยแล้วกันนะครับหน้าตาเนี่ยเรียกได้ว่าแบบแทบจะเหมือนกันนะครับมีโครงสร้างเรื่องของ ด้านหน้าแล้วก็พวกท่อไอเสียพวกอะไรต่างๆที่มีการออกแบบให้มันแตกต่างจาก 400 อยู่ระดับหนึ่งนะครับแต่ดูรวมๆถ้าขี่มาบนถนนเนี่ย แทบแยกไม่ออกนะครับถ้าคนไม่ได้แบบ ชอบมอเตอร์ไซค์จริงๆนะฮะก็เหมือนกันนะครับเพราะโช้คยังไม่ได้เป็น upside down แต่อย่างใดนะครับถ้าเป็นโช้ค upside down เนี่ยผมแนะนำมาเล่น 650 เลยนะครับเพราะว่ามันจะได้ของที่เยอะกว่านะครับแต่ว่าโช้คของอะไรเนี่ยก็ยังเป็นเรื่องปกติเป็น telescopic ปกตินะครับ ตัวนี้นะครับจะเหมาะกับคนที่อาจจะทำงาน 6 วันเหมือนกันนะครับแต่ว่ามีความจำเป็นต้องใช้ รถที่ต้องการสมรรถนะสักหน่อยนะครับเช่นการขี่ 20 กิโลต่อวันหรือ 40 กิโลต่อวันไปกับที่ทำงานไกลมากเราไม่อยากไปเช่าห้องนะครับก็ใช้รถแทนนะครับ 650 จะตอบโจทย์ในเรื่องของคนกลุ่มนี้นะครับ ถามว่ามันใช้ในเมืองได้ไหมนะครับผมก็ใช้ในเมืองประจำมันก็ใช้ได้นะครับแต่ว่าเรื่องของ เอาจริงๆนะฮะเรื่องของค่าน้ำมันเนี่ยจะเป็นปัญหากับเรานะครับถ้าเทียบกับ400นะครับอันนี้เป็นผมเอา เรื่องของข้อได้เปรียบนะครับเรื่องของบันไดราคามาเปรียบเทียบให้เห็นเลยว่าทำไมเขาต้องมี400ออกมาทำไมเขาต้องมี650ออกมานะครับก่อนที่จะไปตัวพันนะครับเพราะว่ามันมีบันไดเรื่องของการใช้ชีวิตของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับซึ่ง ผมบอกไม่ได้ว่าคันนี้มันเหมาะกับใครนะครับเพราะคุณจะต้องเป็นคนเลือกเองนะครับว่า รถคันนี้มันเหมาะกับคุณไหมนะครับถ้าบอกว่า650ผมโอเคมากกว่าก็ไป650เลยครับจะได้ไม่ผิดหวังทีหลัง แต่ถ้าเอาตามความเป็นจริงนะครับตามแบบ ตามข้อมูลนะครับ หรือตามบันไดราคาที่เขาออกมาเนี่ย มันก็จะมีสเปคว่าคนกลุ่มนี้จะใช้ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ จริงๆ หลายคนก็ทำ overload ได้นะครับ เช่นใช้ 400 เที่ยวรอบประเทศเลยก็มีนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ว่ากันนะครับ มันไปได้หมดอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าอยู่ที่ใจนะครับ แต่ว่าพูดถึงว่าการใช้ประจำนะครับ มันจะมีข้อแตกต่างแน่นอนนะครับ ที่ตามมาอีกเรื่องหนึ่งก็คือ การ maintenance นะครับ หรือการซ่อมบำรุงรักษานั่นเองนะครับ 650 เนี่ย ในระยะ 1,000 กิโลแรกไม่เห็นผลหรอกครับ ไม่เห็นผลนะฮะ พอไปประมาณสัก 10,000 กิโล 20,000 กิโลเริ่มนะครับ อันนี้เริ่มจะห่าง 400 ออกไปเรื่อยๆนะครับ 400 จะถูกลงจากหลักพันก็จะเป็นหลักเกือบหมื่นละ สักพักสัก30,000 กิโลไปเนี่ยก็จะห่างกันเริ่มจะถึงหมื่นแล้วนะครับ จะเฉียดหมื่นละ ก็อันนี้เป็นตัวเลือกนะครับสำหรับคนที่ มองหาบิ๊กไบค์ เริ่มต้นอยู่สตาร์ทที่ 400 ประมาณนี้นะครับ ผมมองว่าถ้าเป็นระดับ mid เนี่ยมันมีตัวเลือกอยู่ 2 ตัวนะครับที่น่าเล่นนะครับแล้วก็จะเป็นไม่ได้สปอร์ตมากนะครับ เหมาะกับการใช้ชีวิตประจำวันได้ทั่วไปขี่ไปทำงานได้ขี่ไปอะไรได้นะครับ แล้วก็ ไปออกทริปได้นะครับ ไม่น้อยหน้าใครแน่นอน แล้วก็ เป็นรถที่สวยทั้งคู่นะครับ ในปี 2020 มีการออกแบบหน้าตาใหม่นะผมมองว่ามันโอเคเลยทีเดียวนะครับ ตัว 650 ที่เป็น 2020 ผมยังไม่เคยขี่เลยนะครับ แต่ตัวเก่าเนี่ยเคยขี่แล้วนะครับ เคยขี่แล้ว แต่ว่าจะเป็นนินจาตัวเก่านะครับ ก็ บอก feeling ไม่ได้นะครับ แต่ 400 เนี่ยก็คือ ถ้าเป็น 400 เทียบกับ 650 ตัวเก่าเนี่ยคือดีกว่านะครับ ผมให้เลยว่าตัว 400 มันดีกว่า มันหนึ่งมันเบาแล้วเครื่องมัน smooth กว่านะครับ อะไรต่างๆมันดีกว่านะครับ ชัดเจนเลยนะฮะ แต่ถ้าเป็นตัวใหม่ ถ้าผมได้ลองตัวใหม่นะครับ ผมก็จะสรุปได้เลย แต่ผมว่า feeling มันจะเหมือน 400 ตัวใหม่ แต่ว่าเครื่องจะแรงกว่า แรงบิดจะมากกว่า แล้วก็มีเรื่องน้ำหนักของการ balance รถที่ อาจจะต้องใช้ทักษะที่มากกว่าตาม CC นะครับขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็นำเรื่องราวมาแชร์นะครับ ก็เห็นมีคำถามนะครับ เกี่ยวกับเรื่องบันไดราคามานะครับ ในคลิปเก่าๆแล้วนะครับ ผมก็เลยนำมาตอบให้เพื่อนๆฟังแล้วกันว่า สำหรับคนที่จะซื้อตัวเนี้ย ลังเลอยู่ว่าจะไป 650 นี้ไหมนะครับ หรือว่าจะอยู่แค่ 400 ดีนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นคำตอบให้ท่านนะ ถ้าชีวิตส่วนใหญ่อยู่ในเมืองนะครับทำงานอยู่ในเมืองบ้านพักก็อยู่ในเมืองไม่ได้ออกไปที่ไหนไกลนะครับ นานๆจะออกทริปทีนะครับ ก็คือประมาณสักเดือน 2 เดือนออกทริปทีอย่างเงี้ยก็ เลือก 400 ดีกว่านะครับ เลือก 400 ดีกว่า มันประหยัดนะครับ มันประหยัดมันสามารถ save ให้เราไปทำอย่างอื่นได้มากกว่านะครับ ไปทำกิจกรรม ร่วมกับทีมได้มากกว่านะครับ ถ้าเรา ฝืนนะครับ สมมติว่าฐานเงินเดือนเราไม่ได้เยอะนะครับ แล้วฝืนไป 600 แล้วโอเคละมันได้รถที่ถูกใจ มันถูกใจก็ มันต้องแลกมาด้วยอะไรบางอย่างนะครับ เงินเราอาจจะน้อยลงนะครับ ความสบาย ความสุขสบาย ความ เรียกได้ว่าชีวิตมันอาจจะยากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเลือกในสิ่งที่แบบมันพอดีกับตัวเองมันก็จะโอเคนะครับ ผมเป็นคนหนึ่งนะฮะที่เคยเลือกรถที่มันเกินตัวนะครับ มันก็เลยนำมาแชร์ประสบการณ์เพื่อนๆฟังว่าการเลือกรถที่มันซีซีต่ำเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่ามันจะไปกับคนที่กลุ่มใหญ่ไม่ได้นะครับ ก็คืออันนี้อยู่ที่มิตรภาพนะครับว่ากลุ่มไหนที่แบบ ถ้ากลุ่มดีๆหน่อยเขาก็จะมีการสร้างกฎระเบียบในการออกกลุ่มอยู่แล้วนะครับ ไม่มีปัญหาในเรื่องของการตามกันไม่ทันอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็ ฝากไว้นะครับ ให้เพื่อนๆลองเลือกดูนะครับว่า 2 คันเนี่ยมันมีข้อแตกต่างกันอยู่ประมาณนึงนะครับ สำหรับคนที่ต้องการ performance นะครับ ใช้ระยะทาง 20 กิโลเมตรขึ้นไปวิ่งนอกเมืองเป็นหลักนะครับ ผมแนะนำให้ไป 650 นะครับ มันตอบโจทย์มากกว่า คือ 1 มันไม่เหนื่อยนะครับ ถ้าคุณขี่ใส่กันเลยนะครับ ระยะทาง 40 กิโลถึง 20 กิโลเนี่ย มันจะเหนื่อยแบบต่างกันแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับ ถ้า 400 มันจะเหนื่อยกว่าแน่นอน ก็ถามว่าพี่มันจะเหนื่อยกว่าได้ไง เราไม่ได้วิ่งแข่งว่าระยะทางเท่ากัน ใช้รถที่มันซีซีต่างกันแค่นั้นเองนะครับ ก็จริงนะครับ แต่ว่าลักษณะสมมติว่าเราวิ่ง 100 นะครับ วิ่ง 100 หรือวิ่ง 120 ในระยะทางเท่ากัน เส้นทางอะไรเหมือนกันเนี่ย อยากให้ลองไปขับดูนะครับ ว่า มันมี feel ที่แบบ รถมันไม่ต้องเค้นมากนะครับ มันก็จะไม่เหนื่อย มันไม่สั่นมาก มันไม่สะท้านมือนะครับ มันไม่เหนื่อย มันไม่เหนื่อยที่จะบังคับนะครับ รถที่ซีซีเยอะๆ เวลาลอยลำอยู่บนถนน มันจะควบคุมง่ายกว่านะครับ แล้วก็ทำอะไรได้ง่ายกว่ามากๆนะครับ แต่ ในทางตรงกันข้ามกัน ถ้าอยู่ในเมือง รถที่มีพิกัดที่เล็กกว่านะครับ ก็จะทำงานได้ดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นข้อเปรียบเทียบนะครับ ทำไมเขาถึงต้องมีบันไดรุ่นราคามาเยอะๆนะครับ เรื่องของสเปคเนี่ยผมแกะไว้แล้วนะครับ ในหลายๆคลิปนะครับ ลองย้อนไปดูได้นะครับ ก็ ผมว่ามันไม่หนีกันมากนะครับ ในเรื่องของสเปคนะฮะ เพราะว่ามันเป็นรถ2สูบเหมือนกันนะครับ แล้วได้อะไรที่คล้ายๆกันนะครับ แต่ความสวยก็ 650 มันจะสวยกว่านะครับ แล้วก็ดูเต็มกว่านิดนึงอยู่แล้วนะครับ อันนี้ โอเคครับ วันนี้ก็มีเรื่องราวมาแชร์แล้วมานำเสนอเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับ ในคลิปต่อไปก็จะมีอะไรมานำเสนออีกก็รอติดตามชมแล้วกันนะครับ หลังจากโควิดหาย <laughs> ก็เดี๋ยวผมจะอาจจะมีการเดินสายไปถ่ายนะครับ แล้วก็จะมีนัดไว้อยู่นะครับ แต่ว่ายังตกลงกับเจ้าของรถไม่ได้นะครับ คือการออกไปถ่ายผมก็อยากไปถ่ายที่โชว์รูมบ้าง แล้วก็ไปถ่ายกับเจ้าของรถบ้างนะครับ จริงๆ ถ้าถ่ายกับเจ้าของรถเนี่ย ก็จะได้เรื่องของ feeling ในการขับแบบจริงๆจังๆนะครับ แต่ถ้าไปถ่ายโชว์รูมเราก็จะไปถ่ายเกี่ยวกับเรื่องของฟีเจอร์ของมันนะครับ ประมาณนี้ก็บอก ต่อๆกันไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ NAKSIT RIDER CLUB ก็ขอลาไปก่อนครับ วันนี้สวัสดีครับ